นอกจากราคาเนื้อหมูที่แพงขึ้นแล้วนะคะยังมีสินค้าอีกหลายรายการที่จ่อปรับขึ้นราคาเหมือนกันหลังเอกชนบอกว่าต้นทุนตอนนี้คือมันสูงขึ้นเรื่อยๆจากวิกฤตของรัสเซียยูเครนจะตรึงราคาต่อไปแบบนี้จะไม่ไหวแล้วค่ะ นายเกรียงไกรเทียนุกุลรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็บอกว่าการปรับขึ้นราคาสินค้าขณะนี้ก็มาจากปัจจัยเรื่องราคาน้ำมันในตลาดโลกโดยทุก1ดอลลาร์ที่เพิ่มขึ้นจะทำให้ราคาน้ำมันขายปลีกในประเทศสูงขึ้น25สตางค์ต่อลิตรคุณผู้ชมที่ผ่านมาทุกกลุ่มอุตสาหกรรมก็พยายามตรึงราคาแต่เพราะว่ามีสต็อกสินค้าที่แตกต่างกันบางกลุ่มก็มีสต็อกไว้พอสมควรนะคะ ดังนั้นจึงคาดว่าจะได้เห็นผู้ผลิตเนี่ยทยอยปรับขึ้นราคาสินค้าในช่วง3จนถึง6เดือนจากนี้ส่วนปุ๋ยเคมีจะขอปรับขึ้นภายใน1จนถึง2เดือนนี้ค่ะ มาดูการตรึงราคาน้ำมันดีเซลให้ไม่เกิน30บาทต่อลิตรก็อาจจะทำได้ไม่นานเพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีว่ากองทุนน้ำมันก็ติดลบจนต้องกู้เงินเพิ่มถ้าราคาน้ำมันยังเพิ่มขึ้นไม่หยุดแบบนี้รัฐบาลก็อาจจะต้องลดภาษีสรรพสามิตดีเซลที่เหลืออีก2บาท99สตางค์ด้วยเพื่อตรึงราคาดีเซลตามที่ได้รับปากภาคขนส่งไว้แล้ว มาดูดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะคะปรับตัวลดลงครั้งแรกในรอบ 6 เดือนอยู่ที่ระดับ 86.7 ค่ะพร้อมย้ำให้รัฐบาลยกเลิกเถอะ Test and Go จะได้ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาหารายได้เข้าประเทศด้วยรวมถึงการออกมาตรการดูแลพลังงานแล้วก็ตั้งคณะทำงานร่วมภาครัฐเอกชนเพื่อติดตามผลกระทบของสงครามรัสเซียยูเครนด้วยค่ะ เรื่องการเสนอให้ยกเลิก Test and Go คุณผู้ชมอาจจะบอกว่าอ้าวแล้วจะทำยังไงต่อไปล่ะก็มีข้อเสนอมาว่าให้ใช้วิธีการแสดงวัคซีนพาสปอร์ตนะแทนก่อนที่จะเข้าประเทศนั่นเองเดี๋ยวมาดูรัฐบาลนะคะจะตอบรับคำเสนอของภาคเอกชนยังไงเกี่ยวกับเรื่องการใช้วัคซีนพาสปอร์ตนำเสนอก่อนเข้าประเทศนะคะ